สวัสดีครับ เสพประเด็นร้อนวันนี้ปาไปเกาะติดสถานการณ์พายุวิภา พายุตี้ก่ำลังก่อตั๋วและเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย มีอะหยังตี้จะต้องเฝ้าระวัง เกียมฮับมือจาใด เสพประเด็นร้อนไปพร้อมกั๋นครับ พายุวิภาหรือจื้อสากลว่าวิภา เป๋นพายุโซนร้อนตี้ก่อตั๋วจากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก และได้รับการตั้งจื้อโดยประเทศไทย ซึ่งวิภาแปลว่าแสงสว่างหรือรุ่งเรือง แต่รอบนี้ผ่อกอยจะบ่ค่อยรุ่งเรืองเต้าใด เพราะก่ำลังจะนำฝนหนักเข้ามาหลายปื้นตี้ พายุลูกนี้เกิดจากการสะสมพลังงานในมหาสมุทรแถบเส้นศูนย์สูตร และได้รับการเลื่อนระดับจากหย่อมความกดอากาศต่ำ พายุดีเปรสชัน พายุโซนร้อน โดยมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งเวียดนามตอนบน กระทบถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ล่าสุดตางกรมอุตุนิยมวิทยา พายุวิภามีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางราวประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก่ำลังเคลื่อนตั๋วตางเผิกตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 15-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดของพายุครอบคลุมปื้นตี้ฝนตกกว้างกว่า 300 กิโลเมตร ทำหื้อหลายปื้นตี้อาจมีฝนสะสมนักกว่า 100 มิลลิเมตร ในเวลา 24 ชั่วโมง พายุมีกำหนดจะขึ้นฝั่งตี้ประเทศเวียดนาม ตั้งแต่ในค่ำคืนของวันตี้ 22 กรกฎาคม ก่อนจะอ่อนกำลังลงเป๋นพายุดีเปรสชัน และเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย จังหวัดมุกดาหาร สกลนคร และเลย ในช่วงเจ๊าของวันตี้ 23 กรกฎาคม สำหรับจังหวัดเจียงใหม่ แม้จะบ่ใจ้เป๋นปื้นตี้ศูนย์กลางพายุ แต่จะได้รับอิทธิพลจากกลุ่มฝนลมแรงตี้แผ่ออกมาจากพายุ โดยคาดว่าจังหวัดเจียงใหม่จะได้รับอิทธิพลของพายุตั้งแต่ค่ำของวันตี้ 23 จนถึงวันตี้ 25 กรกฎาคมนี้ ฝนจะตกหนักในหลายปื้นตี้ โดยเฉพาะปื้นตี้ลุ่มและมีประวัติน้ำท่วมซ้ำซาก ปื้นตี้เสี่ยงน้ำท่วมในจังหวัดเจียงใหม่ต๋ามข้อมูลล่าสุดจาก ปภ. และท้องถิ่น เขตเมือง ถนนจ๊างกาญ ถนนวังสิงห์คำ ถนนสิริมังคลาจารย์ ปื้นตี้รอบประตูเจียงใหม่ กาดสมเพชร ลุ่มน้ำแม่ข่า อำเภอแม่ริม และอำเภอแม่แตง ชุมชนตี้อยู่ใกล้กับลำน้ำแม่ริมแม่แตง หมู่บ้านตี้อยู่ตี๋นดอยมีโอกาสเกิดน้ำป่าไหลหลาก อำเภอดอยสะเก็ด ตำบลตลาดขวัญ ตำบลป่าป้อง ลุ่มน้ำแม่กวงช่วงท้ายเขื่อน อำเภอสันทรายและสันกำแปง ปื้นตี้ราบติดคลองแม่ข่าและลำเหมือง เขตหมู่บ้านจัดสรรใหม่ๆ ตี้ระบายน้ำจ๊า นอกจากนี้ ปื้นตี้เสี่ยงรองอย่างอำเภอหางดง สารภี และดอยหล่อ ตี้ต้องเฝ้าระวังจากน้ำป่าไหลหลาก จากปื้นตี้ต้นน้ำ ดอยสุเตพ ดอยอินทนนท์ ประชาชนในปื้นตี้อย่างหมู่เฮา ควรเกียมความพร้อมฮับพายุวิภาด้วยก๋านกวดสอบเส้นตางน้ำ จุดท่วมซ้ำซากในปื้นตี้ เก็บครัวเครื่องใจ๊ไฟฟ้าหื้อขึ้นตี้สูง บ่อยู่ใกล้ต้นไม้ เสาไฟฟ้าในช่วงฝนตกหนัก ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกั๋นตางจังหวัดเจียงใหม่ได้เกียมรับมือ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประกาศเฝ้าระวังในหลายอำเภอ อำเภอแม่แตง แม่ริม สันทราย ดอยสะเก็ด พร้อมกับมีก๋านจัดตั้งศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจ เตรียมกำลังเจ้าหน้าตี้ทำงานสูบน้ำตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้เทศบาลนครเชียงใหม่และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกั๋นขุดลอกท่อระบายน้ำ เปิดตางน้ำไหลและเคลียร์ขยะออกจากท่อตี้อุดตัน เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในเขตเมือง โดยเฉพาะบริเวณไนท์บาซาร์ จ๊างกาด และวังสิงห์คำ ตี้เกยมีน้ำท่วมซ้ำซาก ปี้น้องประชาชนสามารถติดตามแจ้งเหตุน้ำท่วมฉับพลันขอความช่วยเหลือได้ตี้ศูนย์รับแจ้งเหตุ 1784 หรือ CM Force เทศบาลนครเชียงใหม่ ภัยธรรมชาติบ่มีใผบอกล่วงหน้าเวลาชัดเจน แต่ก๋านเตรียมตั๋วคือเกราะป้องกั๋นตี้ดีตี้สุด บ่ประมาท บ่ชะล่าใจ๋ และติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเพจเสพข่าวเชียงใหม่อย่างใกล้ชิด แล้วปะกั๋นใหม่ในเสพประเด็นร้อนต๋อนหน้า สวัสดีครับ ขอหื้อทุกคนปลอดภัย